สวัสดีค่ะนะ เจอกับเราเหมือนเดิมวันนี้จะมาเล่นเกม Happy Mall Story นะคะ นี่นะ มีฟองโป่งขึ้นนะคะ เหรียญ นะคะ เราเพื่อให้ได้ยินเสียงเราแทนนะคะ โอ้ยไม่น่ากดเยอะเลยอ่ะ นี่นะ เงินเราเต็มเราก็จะต้องอัปเกรดนะคะ อัปเกรด 2,000 บาทนะคะ เงินเราก็จะเก็บได้ 10,000 บาท คือเสียดายเงินไปจำนวนเยอะมากนะคะทุกคน อ่ะ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่พัฒนาสมองเด็กเหมือนกันนะ เนี่ยดูดิ เกมนี้มันไม่น่าเบื่อนะคะ คือตอนนี้เราเลเวล 3 นะคะ ดูตรงผู้หญิงสีผมสีฟ้า อันนี้ก็จะเป็นงานที่ให้เรานะคะ มีคนมาขอว่า เอามิลเชคในร้านแฮมเบอร์เกอร์ได้ไหม เราก็จัดไปให้นะคะ 2,000 บาทนะ ตอนนี้เพชรเรามีเยอะอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายไอเทมนะคะ แล้วก็จะเอาไปซื้อไอเทมมาใส่ อันนี้ก็จะโหมดเครื่องบินค่ะ เราเพิ่งโหลดมาเอง อันนี้เลเวล 20 ของอิซาเบลนะคะ อิซาเบลนะ เขากำลังช่วยเราแล้วเราก็จะได้เงินนะคะ ซึ่งเราอาจจะพรุ่งนี้อาจจะอัดที่บ้านครูด้วยนะคะ นี่นะ ตอนนี้ก็คือฟรีเวอร์ ก็คือเขาจะเก็บเงินให้เรานะคะ เก็บเงินโดยจำนวนเยอะนะ ถ้ามีอะไรขึ้นมาก็ขออภัยนะ ตอนนี้เราได้ฟรีเวอร์นะคะ ก็คือเราเจอนิตยสารสามารถเอาไปลงที่ร้านแฮมเบอร์เกอร์ พอให้ลูกค้าใส่อ่านได้นะคะ แล้วก็ร้านอันนี้นะ อะไรอะ ร้านหนังสือนะ เพื่อให้ลูกค้ามาจับจองซื้อขายกันได้นะคะ ได้ร้านผลไม้มาใช่ไหม เราก็วางเลยค่ะ พวกนี้ใช้เวลานะคะ พอได้ร้านผลไม้เขาก็จะบอกว่าเราเนี่ยเสร็จสมบูรณ์ โอเชียนอะไรพวกนี้อย่าไปสนใจนะคะ นี่ เขามาถามว่าร้านแฮมเบอร์เกอร์อยู่ไหน เราก็จะได้ดาวหนึ่งดวงนะคะ เราก็ไปร้านที่คนน้อยที่สุดนะคะ เพื่อเขาเนี่ยจะได้แบบเข้าเร็วๆ แล้วเราก็จะได้ดาวเยอะๆ ก็จะได้ fever นะคะ การที่เราได้ดาวเนี่ย เขาจะทำให้เราได้ fever ไม่ทราบเหมือนกันนะ ได้ยินเสียงไหมในกล้องอะ ใช้ของโมบิเซนถ่ายนะคะ อยากรู้ว่าเพื่อนๆใช้ของอะไรเหมือนกันแหละ ก็สามารถบอกกันได้นะคะ เราสามารถเอาต้นปาล์มนะทุกคน ต้นปาล์มใส่ไว้ตรงนี้ก็ได้เนี่ย นี่นะคะ ค่าธรรมเนียมเขาจะบวกให้เรา1นะคะ อ้าว ดาวอย่าพลาดนะคะ เพราะดาวเนี่ยจะทำให้เราได้ fever เยอะนะ นี่ได้ fever แล้ว แล้วก็ตอนนี้ได้รับไอเทมอะไรต่างๆมากมายเลยนะคะ อ่ะ fever แล้วก็นั่งไปเฉยๆเลย หรือว่าจะหาร้านอะไรมาใส่ก็ได้นะ อันนี้นะคะเราไม่ซื้อนะ เพราะไม่จำเป็น เราคิดว่าไม่จำเป็นอะ นอกจากจะรอจำเป็นจริงๆอะ เนาะ นี่นะคะ เขาจะขึ้นมาเลย อันนี้จะเลเวล4นะ ร้านเสื้อผ้าสตรี เลเวล5ก็จะมีเกมอาร์เคด แล้วก็ร้านน้ำผลไม้นะคะ โอ้ โจ้วีรพงษ์ไม่รู้จักนะคะ อ๋อ จำได้ละ รู้จักละ รุ่นพี่ค่ะ เขาส่งคำขอเป็นเพื่อน เน็ตเด้งหรืออะไรเด้งเนี่ย ขออภัยนะคะ เสียงอาจจะแหบหน่อยนะวันเนี้ย แต่อัดคลิปกันไปได้ยาวๆเลย ร้านขายไอเทมเพิ่มในสต็อกแล้ว ไอเทมในร้านขายเพิ่มนะ แต่ร้านไอเทมเราไม่จำเป็นหรอก เพราะได้ fever แต่ละทีมันก็จะได้มาไง คราวนี้ไอเทมนิตยสาร5เล่ม ใช้ไปแล้ว2นะ ร้านหนังสือ น้ำกระป๋องมีไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปลงทีละร้าน ร้านน้ำดื่ม ร้านน้ำแบบตู้กับน้ำกระป๋องนี่เรามี2ที่นะ คือมันยังไม่ได้สร้างชั้น2นะคะทุกคน ถ้าสร้างชั้น2เนี่ยบันไดมันจะอยู่ตรงร้านไอเทมเลย แล้วก็มาตอนนั้นเราสร้างได้4ด่านแล้วคราวเนี้ยโทรศัพท์มันก็พัง คือแบบมันบวมอะ พอมันพังเราก็รอไปอีก2เดือนกว่าจะได้เอาไปซ่อมอะ คราวนี้เกมมันก็เลยกลับมาเลเวล1ใหม่ ก็เลยแบบลบๆไป ตอนนี้ก็คิดถึงเกมนะคะ ก็เลยเอามาเล่นนะคะ เสียงแหบมาก บอกเลย ไปร้านตู้น้ำอัตโนมัติเอาไปที่ใกล้แล้วกัน แล้วก็คนไม่เยอะด้วยค่ะ ย่อที่สุดแล้วนะคะ คือเท่านี้ ก็คือตอนนั้นเราแนะนำเพื่อนให้เล่นกันนะ เพื่อนก็คลั่งมากแล้วสักพักนึงมันก็เริ่มไปกัน ตอนนี้นะคะช่องนีนี Channel เขาก็เล่นนะคะ แต่เขาไม่อัดคลิปให้พวกคนที่มาดูเนี่ยให้ดูนะคะ เขาก็เล่นน่ะ เอาจริงอะ นี่นะ คือเมื่อก่อนนะมันจะเป็นเวอร์ชันแบบยังไงอะหิมะเต็มเลยทุกคน มันสวยมาก มีหิมะ fever เก็บเงินไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะ สามารถดูดาวได้ด้วยนะ เวลานั้นอะ เวลาแบบดาวหมดอะ สามารถดูได้ด้วยว่าเลเวล3เก็บดาวกี่ดวงอะไรพวกเนี้ย นี่นะ เลเวล3ต้องเก็บดาวให้ได้6ดวงนะคะ ถึงจะได้ fever นะคะ ตอนนี้ได้1ไปละ เดี๋ยวรออีก5ดวงค่ะ นี่เดี๋ยว พาไปเยี่ยมเมืองของอิซาเบล อันนี้เขาบอกแต่ที่ร้านเพื่อจ่ายที่เราจะแตะทำไมล่ะคะ เงินเราก็แทบไม่มี มีแค่ 7,000 กว่าบาท เขามี ชั้น เขามี2ชั้นนะคะ ชั้น2นี่ของเขาก็คือกว้างนะ ไหนดูซิ ชั้น2ออกแนวแบบเน้นอาหารนะคะ แล้วก็แบบสวนๆหน่อย มากลับบ้านดีกว่า บ้านเมืองเราเดี๋ยวมันก็เจริญ เดี๋ยวเราจะแบบคืบๆไปเรื่อยๆนะคะ คืนนี้อาจจะเอาให้ดึกเลย เพราะว่าพรุ่งนี้ไปเรียนพิเศษ ไปนู่นแหละ 8:30 9:00 นะคะ ดำเนินเรื่องต่อนะคะ เมื่อกี้ลุงเข้ามา ตอนนี้ได้เลเวล4แล้ว ตอนแล้วนะเลเวล4นะคะ ไอ้ที่มีรูปเพชรขึ้นเนี่ย ก็คือเขาจะให้เราดูวิดีโอ แล้วเขาก็จะให้เพชร1เม็ดนะคะ แต่เราคิดว่าไม่จำเป็น ดูวิดีโอมันแบบน่ารำคาญช้านะคะ นี่ก็มาดูด้วยนะ อันนี้จะมีน้องแมวอยู่ด้วยนะคะ ก็เลยแบบ เขียนรีวิวเหรอ จะภาษา แล้วก็เขียนไปนะคะ แล้วก็เขียนหน่อยแล้วกัน เขียนว่าอะไรเดี๋ยว ไม่รู้จะเขียนว่าอะไรอ่ะ อยากจะพิมพ์นะ พิมพ์อะไรเดี๋ยว ไม่ทำนะ เฮ้ย จะได้แล้ว อันนี้ไปร้านเบเกอร์นะคะ เบเกอร์ร้านนี้แล้วกัน เพราะเดี๋ยวลูกค้าก็ใกล้ออกละ เฮ้ย อ๋อ คนละร้านนะคะ ต้นไม้ต้นละ 1,500 บาท ทำงานไม่พอจ้างสามคนอีกนะคะ โอ้ย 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 <coughs> นะคะ ตอนนี้แคสมาแล้ว 10 นาทีนะคะ ใครเบื่อก็ไม่จำเป็นต้องดูก็ได้นะ ดูไปนิดๆหน่อยๆก็ได้ แต่ขอให้มาดูอะ คือแบบ จะได้มีกำลังใจอะไรพวกเนี้ย อาจจะเล่นไม่เก่งหรือเล่นกากนะคะ เดี๋ยวให้ดูคำพูดคุยกัน ร้านแบบเนี้ยเขาจะชอบคุยกันนะยู เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย